น่ำก้าแล้วบัดนี้ เคยน่ำก้าได้ บน เร็วๆนี่ก็ซักบ่
ซักหันแล้ว
อือฮึ สิซักบัด สิว่านบัดบ่พอว่านผลก็ได้เนาะ
แบ่งชนะ
แห้งอยู่ดอกมันหากะหากะตกวานนี่หั่น ตกวานนี่ก็ยังบ่ทั่วเมืองมื้อนี้ก็จักทั่วบ่ทั่ว
มื้อนี้มีแล้วทางตกเนาะ
จักทกทั่วที่บ่ตกว่ามื้อนี้
พอแต่บ้านนาหัวครัวบ้านนี่แบบ
ภาคบ้านนาหัวครัวมาก็ตกแห้งวาน มาบ้านเฮาบ่แห้งปานใด เช้านี้ แห้งบ้านเฮา ว่าแห้งแล้วบ้านเฮาเช้านี้เช้าจังได้ เด้ หัวกยามัน ให้ดินอิ่มก่อนจังอัด มันมันดินยังแข็ง ไปขุดคะนาเปิงเปิงพุ่นได้หูน้ำหัว ลงแล้วนะให้เจ้าก็ได้ ดีแล้ว
หมดเลยมันคาคอยเป็นมันคอย
คันหยิกหยิกอยู่
มานั่งแทนคอย
คันหยิกหยิกอยู่ก็ดี บนหัวเข้าค่อย
ไป เดือนเป็นทอง
ดีแล้วไว้ซ้ำนี่เฮ้ยคัน
ไม่เป็นเดือนไป
เดือนปลายนึง ฮ้อน เพิ่งผ้ามืดขึ้นอยู่เด้ จักจักหน่อยมันก็ตกอีก ไม่ลุงใหญ่โพดนักตัวนี้
เจ้าก็อย่าลงเลิกแล้วไอ้
ได้บ่เขียดที่โตขึ้นนี่ บ่ได้จักโต อย่าเลยทำ บ่ได้จักโตพอมี
ฉันอยากไปกินที่น้า
เขียดน้อยเพียง
เขียดน้อย น้อยอย่าเขียดน้อย
น้อย แต่มันเต้นเนื้อจังงี้
<laughs> เห็นตามันได้เขียดใหญ่เนาะ
ตามเห็นเนี่ยทำยังไงเพิ่งเว้น
บ่จักซ้ำสิ
ตาแดง
ตาแดงๆตาตาขาวๆแล้วมันตาแมงมุม ข่าวมันก็แปลกหมู่ดอก เห็นเห็นกระโตมันหลดแล้วเนาะ อยู่เยี่ยวไผ่พุ่น
สางแบบ เยี่ยม
อึ้งใน อึ้งใน
เฮ้ย
ฮะ
ไม่ได้ ข่อยว่านได้
ว่านนะแม่ ว่านมองว่านมองน้ำลด ของแนวให้นา น้ำบ่ทั่ว มันจังแล้วไว้ว่านน้ำ ครึ่งว่านครึ่งน้ำ สิกายย่ามน้ำแล้วแหละ วันที่สิบห้าแล้วบ่ เดือนห้าก็ได้ยัง ยังอีกสิบมื้อนี่ก็ ผลมาเท่งเท่งเท่งแล้วบัดนี้ นำบ่ได้แล้ว ถ้าบัด ยันบ่มีก้าใหญ่ใส่นี่เด้ให้ใหญ่เด้ ถ้าแม่นนา น้ำเป่งตกจบเจือนั่น บ่เฮ็ดก็ได้ ถ้าว่านเอา น้ำเป่งยามใดก็ได้อันนี้มันให้ใหญ่นะมันเป่งฮอดบ่ตก
อะไรเป็นไม่ได้ ถึงเดือนสิบเอ็ด
เดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองยังยังน้ำเกี่ยว
เดือนสิบสองเพ่ง มันเป็นขี้ต้ม นักข้าวหมู
ปีนี้น้ำ ปีจะเก้าเดือนสี่เดือนห้าน้ำพองว่าว่าแล้วนะ ปีนี้มันบ่มีอะไรน้ำ เออน้ำพองว่าว่ากันบ่พาเฮ็ดคือเก่าน้ำบ่มีนะใหญ่ ฮะ ให้ใหญ่น้ำพองว่าว่าแต่เก่าซ้ำนี่
หน้ามันกับท้องเนี่ยแต่ก็
อันนี้มันยังบ่มา มันยังบ่มาจักเทื่อหาก็มาวานนี้มื้อนี้ นี่ก็มาตอนเช้า แต่ว่ามันก็ลาเติบเลยได้นี่ เราเคยเฮ็ดไว้เด้แต่เก่า กล้าไว้ เผื่ออยู่รถ
มันสัตว์มักมันไม่นี่มาได้
ใช่ อืม มาอยู่ คันผลบ่มานี่ก็นานออกอยู่คือเก่าได้เนาะวาน
แห้งน้ำออก
บ่แห้งมื้อแลงมันก็อายขึ้นแล้วนี่ เหือน้ำขึ้นบ่แม่นน้ำหมอกเหือน้ำขึ้น ถ้าว่าได้เปิดโตเลยเนาะ จักมันกินยังวะ เบิดโตเลยได้ ถ้าเบิดโตบ่
มันดำได้นะ
แบบทาที่แบบพัดมา โอ้ย ใส่ทาที่มันก็บอกและ ทาที่แบบทาที่พัดคือนะแม่จะได้มาทาที่แบบที่เรา ต้องซีมันไปออกแดด มันไปออกแดดเด้ อยู่แต่ในคืนเจ้านายมันก็ห่วงมันมันไปใส่ไม่ได้เด้ ตายนิ่ง ไปใส่ได้ หนามันอาจจะเป็นได้ แต่แป้ง เรื่องงานมันออกมา งานในบ้านเราก็แปลกใหม่ๆแล่นหลูขามขึ้นขาม แม่เจ้าอ้อมเดี๋ยวก็เราก็เนี่ย
ข้าว น้ำมันก็จะได้เข้ากับข้าวข้าวใช่ไหม
ตอนเขาอยู่บ้านเราต้องมันแทรกเอาไป
ที่เขาก็ได้ข้าวเขาไปเต้นตรงนั้น
แทรกแทรก
อยากเต้นแล้ว
แทรก ซ้ำเอา
อยากเต้น เขาไปเต้น แล้วก็ยืดแล้วแบบลูกแล้วค่ะ แล้ว
ตัวก็
ไปโอ้ว่าแล้วแบบ
ตัวก็เปิดห้าน เปิดห้านให้มันแล้ว เอาผัวก็เปิดห้านให้มันแล้วมันก็บ่ได้ไปไสมันก็ขาวล่ะ
เลยดำนะ เลยให้เปิดห้างเลย